ไข่ออนเซ็น
ไอ้ยะร้อยลาว
แม้ไข่จะไม่สุกมาก แต่คนกินมีความสุขมาก
อย่าเชื่อจนกว่าจะได้พิสูจน์ด้วยตัวเอง ร้อนไหมระวังปากพอง
ดูแล้วไม่น่าห่วงรสซดสู้ตาย
หอมกระเทียมเจียวน้ำซุปหวานจากกระดูกหมู
แรงวันนี้ร้อยแน่นอน
ตันตันตันวันนี้โอ้โหตายแล้ว
มันคืออะไรครับพี่บ่าว
ตายแล้ว
กินไรนี่มีแต่ดูหมูเพ
อาหารเช้าของเรานะครับเป็นข้าวต้มกระดูกหมูฟังมันจะธรรมดานะแต่ไม่ธรรมดาเพราะว่าเครื่องเคราทั้งหลายไม่ธรรมดา
ขั้นตอนการทำต้มกระดูกหมูในน้ำซุปใส่กระเทียมพริกไทยและรากผักชีหรือที่ใครๆเรียกว่าสามเกลอรอจนเดือด
ช้อนฟองมันจะเป็นพวกไข่กระดูกไข่
ใครชอบรสไหนปรุงรสเพิ่มได้ตามใจชอบ
ชอบรถมอเตอร์ไซค์ได้ไหมครับ
คนละรสและนี่คือสูตรเด็ดเคล็ดลับ
แช่ไว้เมื่อคืนนี้เพราะว่า มันแข็ง ใช่เราใส่เอ็นหอยลงไปเลย ใส่จุกๆมันจะแตกเป็นเส้นมันจะใหญ่ขึ้นหน่อย กุ้งแห้งย่าสุย แห้งๆมากๆกรอบ
มันจะมีหดไปกว่านี้นะกุ้งแห้ง
ๆอ๋อมันไม่หดละมันจะมีแต่บวม
กุ้งแห้งและเอ็นหอยช่วยเพิ่มรสชาติกลมกล่อมให้กับน้ำซุปของเรา
จะเรียกว่าอูมามิก็ได้ครับพี่บ่าว
ร้อยๆพันนี้ต้องลองทำตามส่วนตัวข้าวต้ม
แยกเอาไว้แล้วเดี๋ยวผสมกันเพราะว่า อยากให้มัน
สวยนะไม่ขุ่น
รสมือเมียใช้วิธีต้มแยกน้ำข้าวต้มจะได้ไม่ขุ่น
ต้มแล้วน้ำแป้งมันก็จะออก ก็เลยรู้สึกว่า แยกหน่อย
ต้มจะได้ไม่เละ
ต้มได้ที่ก็ตักเสิร์ฟ
กระดูกร่วนกันนี่อีกนิดนึงจะเลิศมาก
เริ่มจากข้าวกล้องที่ใช้ก่อนเลยข้าวสังหยดนะครับผสมกับข้าวกล้องในน้ำซุปเนี่ยนอกจากกระดูกหมูแล้วเรายังมี หน่อย เอ็นหอยแล้วก็กุ้งแห้ง กุ้งแห้งนี้พิเศษสุดเลยเพราะว่าเป็นกุ้งแห้งจากจันทบุรีนะฮะของหนองบัว
กุ้งแห้งย่าสุย
ตำนานเงือกน้อยบ้านหนองบัวจันทบุรีที่เคยมีปัญหาสุขภาพจนต้องเลิกทำกุ้งแห้งไปพักใหญ่
น้ำทำไม่ไหวต้องมาว่ายน้ำทีเดียว มันเลยอยากทำอีกเดี๋ยวนี้หัวใจแข็งแกร่งเหมือนนะ สาวๆนะ
กุ้งแห้งยาสุยกุ้งแห้งอารมณ์ดีแท้ๆของรสมือเมีย ทักถามไปที่เพจหรือโทรไปที่เบอร์นี้ได้เลย
0868319116
กุ้งแห้งย่าสุยที่แบบว่าตากไปทั้งตัว
แล้วเขาก็จะมาเอาเปลือกออก
เอาเปลือกออก
มาฟัดเปลือกออก
เหลือไว้แต่เนื้อที่สำคัญคือปีหนึ่งจะมีไม่เยอะออกมาทีไรก็หมด จริง ๆ แล้วก็จะมีคัดเป็นไซส์แต่ว่า ด้วยความที่เราได้มาหลายล็อตอ่ะบางทีไซส์เล็กไซส์ใหญ่เนี่ยมันก็คละกัน วันนี้เราก็เลือกไซส์ใหญ่ใส่ลงมาในน้ำข้าวต้ม ส่วนไซส์เล็กเราก็มาทำเป็นเครื่องโรยนี่มีกุ้งแห้งแล้วก็กระเทียมเจียว
วิธีทำก็ง่ายมาก ปั่นกระเทียมสดในเครื่องปั่นถือมือเฮ้ยมือถือ ล็อกนี่ผิวเบาจุดเตาใส่น้ำมันแล้วเอากระเทียมที่ปั่นไว้ลงเจียว
คนใดที่เจียวคือคนเดียวในหัวใจ
แรงพนีไม่ต้องเติมน้ำตาลเลยนี่หมดลุยแม็ดพอกระเทียมเจียวเหลืองสวยก็ตักขึ้นมาพักเอาไว้ก่อนแล้วใส่กุ้งแห้งลงทอดในน้ำมันที่ค้างเอาไว้ในกระทะเฮ้ยกระทะ
มุกเอาไม่เท่าไหร่แต่ได้คะแนนความขยันให้100เต็ม100ไปเลย
ข้อควรระวังกุ้งแห้งอย่าทอดนานเดี๋ยวจะติดขมพอได้ที่แล้วก็ตักขึ้นกรองเอาน้ำมันออกแล้วใส่ลงไปผสมกับกระเทียมที่เราเจียวเอาไว้
ความอร่อยที่ประทับใจกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว
เป็นแบบนี้ แล้วก็เครื่องโรยอีกอย่างก็คือ หมูรวนทรงเครื่อง
อย่างที่บอกว่ามื้อนี้ไม่ธรรมดา จุกๆกันไปเลย หมูรวนทรงเครื่องที่เราใช้หมูสับลงไปรวนในกระทะให้สุกทั่วๆสังเกตได้จากสีที่เปลี่ยนจากเนื้อแดงกลายเป็นเนื้อขาว
และเนื้อหมูที่เรารวนก็จะร่วนขึ้นด้วย
ไอ้ยะมีเหตุผล เสร็จแล้วก็เติมกระเทียม ปรุงรสตามชอบที่ซอสหอยนางรม นอกจากจะได้รสชาติที่กลมกล่อมสีของหมูรวนของเราก็จะสวยขึ้นด้วย ปรุงรสเพิ่มด้วยซีอิ๊วขาว น้ำตาลมะพร้าวแล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน เหยาะพริกไทยนิดช่วยอร่อยขึ้นอีกเยอะ
เราเป็นคนชอบความเผ็ดร้อนแบบพริกไทยซะด้วย
กินกับข้าวก็อร่อยเลย แต่ว่ากินข้าวต้มยิ่งอร่อย
อันนี้ข้าวต้มเราจะปรุงไม่รสจัดมาก เพราะว่า
จะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อใส่นี้เข้าไป
ใช่
แล้วนอกนั้นก็มีอันนี้ผักโรยก็คือผักชีต้นหอมผักชีปกติ อันนี้เป็นยำเกี๊ยมฉ่าย
ยังไม่หมด เรายังมีเกี๊ยมฉ่ายยำตราคุณหญิงที่สะดวกมากแค่ใส่ชามก็กินได้เลยไอ้ยะง่ายจริง
ง่ายกว่าปอกกล้วยเข้าปากอีกนะครับพี่ชาย
ยี่ห้อคุณหญิงเขาบอกว่าหมักตามสูตรโบราณ เพราะฉะนั้นจะปลอดภัยไร้สารพิษแน่นอน อันนี้เป็นไข่ออนเซ็นก็เอาไว้ใส่ลงไปในข้าวต้มทรงเครื่องของเราและที่สำคัญขาดไม่ได้สำหรับข้าวต้มก็คือพริกไทยป่นกินเยี่ยงไรมาดูกัน
วิธีกินก็ง่ายสุดง่าย แค่ตักข้าวต้มใส่ชามในปริมาณที่ต้องการ
ชอบมากเลยกระดูกหมูเนี่ยแล้วใส่หมูรวนใช่ไหม
อืม
ใส่หมูรวนรสชาติมันเข้มข้นนะเพราะว่ากะว่าใส่ในข้าวต้มก็จะพอดีเพราะข้าวต้มเราก็ยังไม่ได้แบบ complete ดี โรยโรยลงไปไข่ออนเซ็นปึ้งปึ้งปึ้งอุ้ยนี่คือข้าวต้มทรงเครื่องของเราในเช้านี้เลย ฉ่ำๆ หอมกระเทียมเจียว น้ำซุปหวาน เอ็นหอยกับ กุ้งแห้ง ก็น้ำจากกระดูกหมูก็หวาน กระดูกหมูมันแซ่บ สุดๆ ไก่ออนเซ็น ที่สุด ยำ เยี่ยมใจ กระดอง รสชาติดีนะ มันมีหลายสูตรนะเนี่ย แบบยำธรรมดากับยำน้ำมันงาถ้ายำน้ำมันงา มันก็จะหอมน้ำมันงาเข้าไป สุดๆหมูสับ ไอ้ความกุ้งกรอบอะ กัดเข้าไปแล้วมันกรอบกรอบ
โหพูดซะเห็นภาพเลย
หิวแล้วนี่
หอมในปาก โอ้ยที่สุด รสมือเมียเช้านี้ อร่อยฟินเว้ย
ใครชอบรสมือเมียอย่าลืมติดตามเพจด้วยนะครับ ผู้กินกับ